สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้บรรยากาศดีดีนะคะ บรรยากาศเย็นถึงกับเย็น เพราะว่า ฝนตกปล่อยๆนะคะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ดูจากต้นไม้นะคะนี่ ต้นมะละกอนะคะ ยังเก็บน้ำฝนไว้อยู่เลยนะคะนี่ เห็นไหมต้นไม้ดอกไม้สดชื่นเขียวสอุ่ม เลยทีเดียวนะคะ ฝนฝนหยดเม็ดหนึ่งนะคะ เย็นไปทั่วปัตตภีเลยนะคะเนาะ จริงไหมเสือ ฝนหยดเม็ดหนึ่งนี้เย็นไปทั่วปัตตภีเลยนะ เพราะว่ามันเย็นจริงๆ นี่ไอเย็นนะคะทำให้ดินทำให้ดินก็เย็นนะคะ ทำให้ต้นไม้ดอกไม้สุขภาพดีแบบนี้แหละค่ะ เอฟ ซี มาก็ได้นั่งชมองค์ปู่นะคะ ที่ศาลานะคะ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนะคะ ก็นั่งได้นะคะ โอ้โห ดอกไม้นะคะนี่ ชมสวนได้นะคะ มองมาทางหลังก็จะเห็นตลาดนะคะ เห็นตลาดเห็นสวนดอกไม้นะคะ นั่งที่ศาลานะคะ มองไปข้างหน้าก็จะชมองค์ปู่นะคะ คุยอะไรกันเนาะใครมาเนาะ เรามาชมดอกไม้นะคะ สวยงามจากสวนของเรานะคะ สวยงามจริงๆเด้อ ดาวเรืองหรือว่าดอกรักแรกพบนะคะ อ้าววันนี้กุหลาบของเราไม่บาน ที่ยกมาเมื่อวานนี้นะคะ ปลูกแล้วให้ระยะฟื้นตัวสักนิดนึงนะคะ เฮ้ลุงหว่างทำไมขับรถวนไปวนมาจัง ขับรถหาใครเนาะ หรือว่าขับรถหาน้องตอง เห็นวนมา
นมไหม
ใครมาเนาะนี่
ไป
อ้าวพ่อเปามาแล้ว
ได้หามด้วยนะ
ช่วยกันได้เอาไปคั่ว
อ้าวของยังเกาะ
ของแข็ง
ของแข็ง
ค่อยมาสู้เด้อ
โอ้
หมดไปหลายซี่แล้ว
หมดไปแล้ว
ลง ขนมฟ้าลั่น
ไปไป ไปไปดูนะคะ ของฝากจากกกอกนะคะ
โอ้เยอะเลยฮะ
คืออะไร
กินทั้งปีไม่หมด
แต่เราก็อยากถามอยู่ว่าของฝากจากกกอกมาจากกกตูมมาไหมเนาะ
ไม่มา
ไม่มาเลยบอก
มาอย่างเดียว
ข้าวกับนายบักขามเมื่อละห้าเม็ดก็แล้ว
นี่ไงมาอย่างเดียว
ไม่อุตส่าห์รอคอยอยู่นะ
เขาลืมแล้ว
แต่เก่ากินข้าวกับนายบักขามแต่เนาะ
พ่อก็รอของฝากจากกกตูมอยู่นะ
เอ้ากกตูมวันนั้นกับผักหวานเห็นอยู่บ่
เออนี่เราก็ ป๊าบพี่น้องโอ้ โอ้ ไป
หามตาม ไหวบ่
หนักแท้
เอาไปไว้ที่ร้านไว้ที่ร้านเลย
จะกินกันทั้งปีนะไอ้พ่อนี่
ไว้ที่ร้าน เออ
เอากระจาดมาแล้วกระเทน่ะ
กูจดแม่มึง
เฮ็ดหัวบ่ยากเลย
ฮะ
ฮะ
ป้าป้าดาจะเอาเอาถั่วมาใส่
คนเป็นร่องแล้วก็โห้ยไป
เออ
มันจะขึ้นเป็นหัวเลย
อ๋อสิทำกำแพงบ่
ในบักขาม
ฮะ
ทำกำแพงบ่
นี่ยัง
จะทำกำแพงบ่
ทำรั้วนี่แล้วเนี่ย เอาเม็ดมะขามไปโรยแล้ว
ขุด ขุดเป็นร่องไปแล้วก็โห้ยในบักขาม
แอนงง
ไม่อะ
ไปแล้วก็
แอนงง
อันนี้จะไปคั่วมาไว้ให้กิน
อ่า
ห้วย
เออ เดี๋ยวจะเดินไปบ้านไปคั่วเดี๋ยวนี้เลย
เสียงใครเนาะเจ้าเจ้าแต่เช้าเลย ฮะ
แม่ดาดูเด็กเอาไม้แย่ตูด
ฮะ เสียงเจ้าเจ้าแต่เช้าเลย ทำ ทำไมมีน้อยตื่นแต่เช้าจังเลย หืม มีน้อยจ๋าโอ้ เอาไม่รู้จักกันแล้ววันนี้ อ้าว วันนี้ไม่รู้จักกันแล้วซูเปอร์แมน โอ้โห
วิ่งไม่หยุดเลย
ไปหาน้องจำปากันไหม โอ้โห ผักหวาน
กันไหมเนี่ยรู้จักกันไหม
เราเอาตะกร้ามาเก็บผักหวานกันดีไหมนี่ แตกแล้ว <laughs> โอ้ยแตกยอดแล้วจริงๆ
ไปไหน
นี่เห็นน้องวิวไปเก็บอยู่
ไปกับป้าแอนแล้วเด้อไปกับป้า
อืม โอ้ยแตกแล้วด้วยแตกแล้วด้วยนี่ อันนี้แก่แล้ว โอ้ โหโอ้โหโอ้โหแตกยอด เหลืองเลยนี่ แตกยอดเหลืองอลามเลย เนาะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะ เอฟ ซี แตกทุกต้นเลยนี่ ต้นนี้ก็แตกยอดงามงาม รดน้ำทุกทีนี้พา เอฟ ซี ชมผักหวานแล้วก็ พา เอฟ ซี มาชมไข่มดแดงนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราลองเปิดดูอันหนึ่ง เราลองเปิดดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองเปิดดูนะว่าไข่หรือยังเนาะขอเปิดดูหน่อยนิดนึง โอ้ยังไม่ไข่เลยนะคะ แต่ว่าเราเปิดตรงนี้น่ะ โอ้ยอยู่ในขวดนี่ไข่เต็มเลยนี่ นี่ อยู่ในขวดนี่ไข่เต็มเลยนะคะ วันนั้นน่ะแม่ดาเปิดตรงไหนเนาะไข่เยอะเลย โอ้เปิดดู เปิดดูตรงนี้ที่ไข่ไหม ไข่ไหมเอ่ย กินข้าวกับอะไร เหรอ เร็ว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 เปิดดูเปิดดู เอฟ ซี ยั่วน้ำโอ้ยไข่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  หยดลงมาแล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้โหพาดูพาดูผักหวานแล้วก็ดูไข่มดแดงนะคะเราไม่ต้องแย่เยอะนะคะเพราะว่าเอาให้ เอฟ ซี ดูพอเหมาะก็พอนะคะยั่วน้ำลายของ เอฟ ซี ก็พอนะคะ เฮ้ยไข่กำลังไข่เป็นนางเลยนะคะนี่ กำลังไข่เป็นนางเลยแม่มันก็รักษาเป็นอย่างดีนะคะ นี่รังนี้ใหญ่น่าจะ น่าจะเยอะนะนี่ รังนี้รังใหญ่นะคะน่าจะเยอะโอ้ยแม่มันสู้ไม่ถอยนะเห็นไหมแม่มันไม่กลัวนะวิ่งสู้เลยอย่างเดียวนะคะวิ่งสู้พัด วิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวนะนี่นี่นี่ดูสิ ทหารที่รักษาบ้านนะ ถึงเขาจะตัวเล็กนะคะแต่เขาก็ ไม่เคยกลัวอะไรนะคะ เนาะ นี่ โอ้ไข่ โอ้ฝนครึ้มๆจังเลย ปะเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเถอะ ไปนึ่งข้าวไม่ได้ยังไม่นึ่งข้าวเลย หน่อไม้ก็กอใหญ่ตัวนี้ก็เกอะใหญ่เกินแกงแล้วนะคะเนาะสูงขึ้นไปเป็นลำแล้วนี่ ใหญ่เกินแกงแล้วเดี๋ยวให้มันออกมาใหม่ก่อน เราค่อยแกงเนาะให้มันกอใหญ่ๆก่อน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะฝากเป็นกำลังใจขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ เนาะกดไลค์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะทุกๆผลิตภัณฑ์สั่งในนามช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ กลับบ้านเดินกลับ